สวัสดีครับ ผมอาจารย์ตุลนะครับ ผมทำคลิปนี้ขึ้นมาก็ เพื่อจะให้พวกเราเห็นอันตราย ให้เห็นอันตรายของ Aerosol Plume ที่มันมีเชื้อโควิดอยู่ข้างในอ่ะก็คือการแพร่กระจายในระยะสั้น การแพร่กระจายในระยะสั้นนะครับไอ้ไอ้พลูม สีชมพูที่เห็นเนี่ยมันเป็นสิ่งซึ่งเห็นได้ด้วยการจำลองเท่านั้น ซึ่งในความเป็นจริงเนี่ยมันมี อาจจะไม่เหมือนนี้เป๊ะแต่คล้ายคลึงมากนะครับปัญหาของพวกเราก็คือว่าเราเนี่ยเวลาเราไปยืนอยู่ ใกล้ชิดกับผู้ที่ป่วยเป็นโควิดโดยที่เขาก็ไม่รู้ตัวนะฮะเราก็ไม่รู้ตัวเนี่ย เราจะได้รับ เชื้อเนี่ยในลักษณะอย่างเงี้ยนะครับซึ่งถ้าเราใส่หน้ากากไม่ดีนะครับนะใส่หน้ากากไม่ดีหรือถ้าเรายิ่งอยู่ชิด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 กันมากๆเนี่ยนะฮะ เราจะได้รับเชื้อ นะครับแล้วเราก็จะติดโควิด นะครับ ไอ้พลูมที่เห็นเนี่ยนะครับมันจะแผ่กระจายเป็นวง ถ้า เราอยู่ในห้องเนี่ยความเข้มข้นของไอ้พลูมนี้จะสูงมากแต่ถ้าเราอยู่นอกอาคารเนี่ยความเข้มข้นก็จะลดลงไปมากแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยไม่ว่าอยู่ในอาคารนอกอาคารเนี่ย จากรูปที่เห็นเนี่ยอยากจะบอกได้เลยว่าถ้ายืนอยู่ชิดๆกันนะครับ เจ็บแน่ นะครับ ก็ขอให้ระวังตัวกันทุกคนนะครับ